บรรยากาศสวดมนต์ข้ามปีที่วัด มหาวนารามนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ที่ประดิษฐานองค์พระเจ้าใหญ่อินแปลง พระประจำ คู่บ้านคู่เมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันนี้ พิธีการ ช่วงแรก ได้จบลงไปแล้วนะครับ นี้ รอพิธีการช่วงที่สองนะครับ ประดิษฐานอยู่ หน้า ศาลาวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลง มีท้าววิรุณหกนะครับ อยู่ท้าววิรุณหก มีสาธุชนนะครับ
ขอโอกาสกราบนมัสการ
เยอะมาก
พระ วชิรกิจโกศล รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าอาวาสวัดมหาวนารามพระอารามหลวง
ฝั่งนู้นก็มีนะครับ
พระ สังฆาธิการทุกรูปนะครับ ท่านสมเพชรสร้อยสกูท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด อุบลราชธานี แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้นะครับวัดมหาวนาราม พระอารามหลวง เราก็ได้กำหนด สวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่
ญาติธรรมนะครับ ร่วมสวดมนต์ข้ามปีที่วัดมหา
2566
วนารามจังหวัดอุบลราช
โดยจังหวัดอุบล นะครับโดยสำนักงานพระพุทธศาสนา
มี ขันสวดนพเคราะห์นะครับ
จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่ง เมื่อสักครู่นะครับ ทาง เจ้าหน้าที่จากทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้ แจ้งมาว่าท่าน ชลธียังตรงนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด อุบลราชธานีท่าน จะได้มาปฏิบัติ พิธี ในที่นี้
นี่คือกำหนดการการสวดมนต์
ในโอกาสต่อไปซึ่ง วันนี้นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้
ข้ามปีมหา พุทธาภิเษกตลอดทั้งคืนณ
มีกำหนด
วัดมหาวรารามพระอารามหลวง
จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีวันเสาร์ที่ 31 ธันวาคม 2565 นะครับ
จำนวน4วัดด้วยกันนะครับ วัดแรกนะครับก็ได้เริ่ม ที่ ตั้งแต่
19:39 น.พระสงฆ์
16:30 นาทีนะครับ
และพุทธศาสนิกชนร่วมกันสวดมนต์เย็น
วัดที่ 2 นะครับ เป็นวัดแรกนะครับเป็นวัด
20:19 น.
พระธาตุหนองบัวนะครับตำบลในเมือง
บวงสรวง พิธีบวงสรวง
อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เทพเทวาอารักษ์
วัดที่ 2นะครับ
พระ
วัดศรีอุบลรัตนารามพระอารามหลวง
วชิรกิจโสพลจุดเทียนชัยเป็นปฐม
ตำบลในเมืองอำเภอเมือง
ฤกษ์ พิธีสวดนพเคราะห์
จังหวัดอุบลราชธานี
21 นาฬิกา
แล้วก็วัดที่3นะครับวัดมณีวนาราม
พิธีบำเพ็ญเพื่อถวายพระราชกุศล
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนะครับและวัดสุดท้ายวัดที่4 คือวัดมหาวนารามพระอารามหลวง
23 นาฬิกา พิธีเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ข้ามปีและเจริญจิตภาวนา
ซึ่งขณะนี้นะครับทาง ท่านชลธียังตรงนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
24 นาฬิกาหรือเวลา6 ทุ่มเจริญ
ท่านก็ได้
พระผงพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา
ปฏิบัติพิธีนะครับท่านก็เป็นประธาน ในพิธีในโครงการนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ย้ำคล้องกองระฆัง
จำนวนทั้งสิ้น4 วัดนะครับ
จุดเทียนสวดมนต์ต้อนรับปีใหม่รับพร
โดยท่านก็ได้ มอบให้ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับไปประจำทุกจุดนะครับ
และประพร มน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
วันนี้นะครับ จุดที่4นะครับวัดมหาวนาราม
พิธีมหาพุทธาภิเษกอิติปิโส 108 จบตลอดทั้งคืนนะครับ
ก็ได้รับเกียรติจากท่านสมเพชรสร้อยตะคูนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด อุบลราชธานีนะครับและก็หัวหน้าส่วนราชการ
หมายเหตุ แต่งกายการแต่งกายผู้ร่วมพิธี
ประมาณ 9 ท่านนะครับที่จะได้เข้ามาในบริเวณพิธีแห่งนี้นะครับ
ชุด โทนสีขาวหรือชุดสุภาพเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเพื่อความปลอดภัยช่วยร่วมมือปฏิบัติ
ซึ่งช่วงนี้นะครับก็เป็น การต่อทาง
นะครับล้างมือแอลกอฮอล์สวมหน้ากากเป็นระยะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ซึ่งเมื่อท่านมาถึงนะครับ ท่านก็จะได้ กราบพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับ พระประธาน บนวิหารแห่งนี้นะครับท่านก็จะได้ กราบนะครับพระวชิรกิจโกศล รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี และเจ้าวาดวัดมหาวนารามนะครับเมื่อหลังจากนั้นนะครับท่านก็จะได้ ประจำที่นั่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านก็จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับที่โต๊ะหมู่บูชานะครับ แล้วก็กราบเบื้องหน้าโต๊ะหมู่พระ ฉายาลักษณ์เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกนะครับ ต่อจากนั้นนะครับท่านก็จะได้ เปิดกลวยหน้าโต๊ะหมู่พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เมื่อเปิดกลวยเสร็จแล้วนะครับท่านก็จะได้ประจำหน้าที่นั่งนะครับ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะได้อาราธนาศีล พระสงฆ์จะได้ให้ศีล
บรรยากาศใน มหาเจดีย์มหาศาลาที่ประดิษฐาน
ครับหลังจากนั้นนะครับ ท่านก็จะได้
องค์พระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะได้อัญเชิญเทียนชนวนให้ท่านได้ต่อ
ญาติธรรมเยอะมากนะครับ
ไฟพระฤกษ์นะครับ ไฟพระฤกษ์ ด้านหน้านะครับไปที่ เชิญไปที่พระประธานสงฆ์ในวันนี้นะครับพระผู้ชลกิจโกศลท่านจะได้เป็น คนจุดนะครับลูกจุดหน้าเทียนชัยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะได้ส่งให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ต่อเทียน ไปยังเจ้าภาพหลักนะครับแล้วก็ หัวหน้าส่วนรายการนะครับเพื่อที่จะได้ต่อเป็นเทียนชัยมงคลทั้ง ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ
พระพรหม วรราชสุริยวงศ์นะครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นพิ
เจ้าเมืองนะครับ
ธีบวงสรวง เทพพยดาอารักษ์นะครับ ตรงด้านหน้าพระวิหารพระเจ้าเจดีย์อินแปงนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้เป็นพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
จักโมงครับ
นะครับ
จักโมงเพื่อนไอ้สวดครับ
หลังจากนั้นเราก็จะได้ร่วมกัน
ว่ารอผู้ว่า
เจริญชัยมงคลคาถา
อ๋อรอผู้ว่าจุดเทียน
นะครับ โดยการสวดมนต์ข้ามปีนะครับ
สองทุ่มสิบเก้าเหรอ
ยาวไปจนถึง 6 ทุ่มเลยนะครับ
เออ
สำหรับวันนี้
อ๋อรอผู้ว่าจุด อ๋อจะต้องมาจุดตรงนี้เนาะ จุดตรงนี้อ๋อ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีพิธีบวงสรวงนะครับ เทพเทวาเพื่อสวดนพเคราะห์
วันนี้นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โดย
สวดมนต์ข้ามปี
สำนักงานพระพุทธศาสนา
พ่อพามาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
โอ้
ร่วมกับ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ
มาไกลเลยเนาะ
ร่วมกับวัดมหาวนาราม
<laughs>
และก็วัด
กลับหรือเปล่าวันนี้
ทุกวัดในเขตจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้
กลับวันนี้พรุ่งนี้บวงสรวงต่อในจังหวัด
ร่วมกันกำหนดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น
อ๋อ
มงคลดิถีนะครับที่เราจะได้ร่วมส่งท้ายปีเก่า
ชื่ออะไรนะพ่อพราหมณ์ชื่ออะไร พ่อพราหมณ์ชื่ออะไรนะ
เขาชื่อเล่นพรามหนึ่ง
แล้วก็ต้อนรับปีใหม่
ฮะ
พรามหนึ่ง
ไปพร้อมกัน
พราหมณ์หนึ่งนะครับพ่อพราหมณ์เดินทางมาจากสุรินทร์นะครับ
นะครับ
มาทำพิธีบวงสรวงนะครับ ทางไอ ช่องหน่อย รวยร้านร้าน FC ก็ขอจบคลิปการสวดมนต์ข้ามปี ที่วัดมหาวนารามอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีไว้แค่นี้ก่อนครับ ถ้าชอบ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจเพื่อถ่ายทำคลิป ต่อไปเพื่อให้ ได้รับชมต่อไปนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องหน่อย รวยร้านร้านด้วยนะครับขอบพระคุณครับ